มาชมบรรยากาศยามแลงๆพี่น้องเอ้ย ฟ้ามืดฟ้ามัว ครับ นกมากินมันมาถ่ายกินกุ้งพี่น้อง ตอนเราเปิดกุ้งเข้าไปนี่นกก็สิมาถ่ายกินได้บ่นะครับ เปิดน้ำเข้ามาจากทะเล น้ำนี่ก็บ่ค่อยเค็มพี่น้อง น้ำเป็นน้ำก้อยแล้ว ฝนดีหลายปีนี่ นะครับ นกซุ้มนี่มีผัวบ่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นหยังก็ว่ามีผัว นกนางนวลครับ <laughs> จะเป็นนกนางสาวนวลเนี่ย โอ้ยกล้องสั่นบาดนี้แพงหลาย นกนางนวลว่าสั่น หลายครับพี่น้องมาถ่ายกินกุ้ง เอาให้เต็มที่ไปเลยเด้อ เอาให้เต็มเนียงไปเลย แจกแจก แจกทั้งคนแจกทั้งนก กับกุ้งมันสิมาน้ำน้ำนี่ครับพี่น้องเนี่ย ตอนถ้าเปิดน้ำเขาเนี่ยกุ้งมันสิมาน้ำน้ำ กุ้งตัวน้อยๆนกมันหูครับพวกนี้มันสิมาทากิน นะครับ มวนกบ สู้ โอ้ยลมแหม ได้ยินเสียงบ่เนาะ กล้องโมนิ่งเลยลมแห้งหลาย น้ำทะเลสิบ่หนุนสูงซะบ่มื้อนี่ ท่วมอีกแล้วเนาะบางปู โอ้ยพี่น้องนกหลายคัก เต็มที่ไปเลย เอาไอ้พุงแตกรวด บ่มีปูมาสวนเลยพี่น้องมื้อนี่ บัดพ่อค้าสั่งปูบ่ ปูกับบ่มี บัดปูมีพ่อค้าบ่สั่ง เบิ่งดูพี่น้องฟ้าแหม เป็นตาย้านแต่พุ่นแหม ทางทิศตะวันตกอะ ดำอึมซึมมาวันนี้แหม โอ้ย หลายคักบาดนี้นก จากมาแต่ทางไหน น้ำทะเลสิว่าท่วมซะบ่งวดนี้ ทั้งน้ำฝนทั้งน้ำทะเล จังหนับจังหนับว่า บ่มีปูจักโต มิดจีรี พี่น้อง เอาไปฝากลูกฝากผัวนำเด้อ กินอิ่มแล้ว อย่ากินแต่เจ้าของ แจกทั้งคนแจกทั้งนก <laughs> ปลาแจกคน กุ้งแจกนก พี่น้อง กุ้งหลายนกก็หลาย โอ้ยลมแหม ตาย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  ไหวบ่เนี่ย มาแล้วพี่น้องเอ้ย ดำอึมซึมมาแล้ว ลมแฮงหลายพี่น้องเอ้ย ได้ยินเสียงบ่น้อ พอใส่บรรยากาศนก บินงามๆว่าซั่นลมแฮงหลายนกเลยบินสูงบ่ได้พี่น้องบินต่ำๆเลียดน้ำไป เห็นบ่ มากิน ซิว ครับ น้ำก็แห้ง ตาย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  ทั้ง น้ำฝนทั้งน้ำทะเล โอ้พี่น้อง ได้บรรยากาศ มีน้ำเก็บไว้จาก หลังหนึ่งเนาะ กางเต็นท์นอนบัดนี้ โต้ลมหนาวไม่ลมหนาวฝน มากินไก่เด้อ ทอดเนี่ย เสียงอาจสิเบาเด้อพี่น้องเด้อ เสียงลมอาจสิแฮง แฮงหลายมื้อนี่ ยังขึ้น เบิ่งนกเพลินๆพี่น้องขาดแต่น้ำเก๊กฮวย กล้องก็บ่นิ่งเลยลมแฮงหลาย กันสั่นก็บ่กันให้บาดนี้ สั่นคือเก่า เอาให้อิ่มเด้อเอาให้ กลางไปเลย จัดหนักจัดหนัก โอ้ยสูเนี่ย คักหลาย กินอิ่มแล้วมาบอกเลขแน่ล่ะ อย่ากินฟรี คุณคนเนี่ย พวกนางๆทั้งหลาย เกิดมาก็มีผัวเลย นางนวล ไหวแล้วลม พายุไป สิแพนเบิ่งนะน้องเด้อ ครับ มาแล้วครับมาแล้วฝน บ่ได้ยินเสียงซ้ำเป็นบ่ลมแฮง ตายตายต ครับครับ ครับ ครับ โอเคครับพี่น้องครับ ไม่ไหว คันแห้ง ซับสไครต์ กดไลค์ กดกระดิ่ง หลายๆ ครับ